สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Blue Blade Player ในเกม Pick Me Pick Me นะครับผม เอ่ออะไรเนี่ย ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยเหรอ มี login enter your name โอเค Blue Blade Player นะครับผมแค่นี้ก็พอละมั้ง เออ อันนี้ให้ทำอะไรเนี่ย ขอบคุณที่เล่น Pick Me Pick Me เข้าร่วมห้องสร้างห้อง Workshop game setting ออกเกม เสียง แค่นี้พอ ความละเอียดคุณภาพความละเอียดเต็มจอ Clear Data ไม่ต้อง กลับ หาเข้าร่วม มีห้องให้เข้าไหม เหมือนจะไม่มี ไม่มีเลย ถ้าสร้างห้องเอง random ภาษาอังกฤษมีภาษาไทยไหม เหมือนจะไม่มีกันใช้อังกฤษไป gameplay normal สามสิบวิ โอเค สร้างห้องเลยไปมีตัวละครเราเหรอ ปรับแต่งตัวละครได้ไหมเนี่ย modify room edit profile โอเค แก้ไขโปรไฟล์แป๊บนึง male female หัว มีทรงผมไหม นี่สีผิว background เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทรงผมไปไหนอะ เดี๋ยว เอาเอาเอาไปไปทั้งแบบนี้ก็ได้วะไป start ไปเลย ไปดู gameplay แล้วกัน start ไม่ได้ยังไม่มีคนเข้าร่วมห้องอ่ะ อันนี้เตะออก สรุปว่าเกมนี้มีอะไรให้เล่นวะเนี่ย เกมนี้ผมรู้สึกว่า น่าจะไม่มีอะไรให้เล่นมั้งเนอะเออ น่าจะยังไม่มีอะไรให้เล่นนะครับผมเกมนี้มี Discord แล้วก็อะไรไม่รู้ จบการรีวิวเพียงเท่านี้